สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนิทานนะคะทำเป็นครั้งแรกนะคะ ใครอยากลองดูก็เข้าไปดูเลยนะคะ ลูกตาลธนัชพรค่ะ เข้าไปเลยค่ะ แล้วพอเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่านิทานกันนะคะ ชื่อว่านิทานนี้เราแต่งเองนะคะ ชื่อว่า นิทานน้องลูกตาลธนัชพรค่ะ นิทานเรื่องนี้ ตาลเป็นคนแต่งเองนะคะ นิทานน้อง ลูก ตาลธนัชพรไม่มีตองไม่มีน้ำใจนะคะ ใครอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วด้วยค่ะ ใครกดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าลูกตาลธนัชพร พอตื่นเช้าขึ้นมาตาลก็ได้ พูดว่าเย่เช้าแล้วได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว ไป อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวดีกว่า พอตาลอาบน้ำเสร็จแล้วคุณแม่ของตาลที่ชื่อว่าตั๊กก็มาเรียกว่าตาลแม่เตรียมของให้ลูก แล้วนะ ขนมนี้ของโปรดลูก แม่ทำให้เอาไปแบ่งเพื่อนๆนะ ลูกตาลคิดในใจว่าจะแบ่งทำไม ไม่แบ่งหรอก กินคนเดียว อร่อยกว่า แต่ตาลก็ตอบกลับ ไปว่าค่ะ คุณแม่ตั๊ก แล้วตาลก็ขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน พอไปถึงโรงเรียน ตาลก็วางกระเป๋าและอมยิ้มก็มาขอยืมเงิน5 บาท ไปซื้อน้ำ ตาลกลับบอกไปว่า ไม่ได้หรอก ตัง5 บาทเราไปก่อนนะ อีก19 นาที ได้เวลาขึ้นห้องเรียนแล้ว อมยิ้มพูด ว่า โอเค ดีมากไป และตาลก็ไปหาอะไรกิน พอเวลาขึ้นห้องเรียนแล้ววิชาศิลปะ ครูสั่งให้นักเรียนวาดภาพแต่ว่าสวยลืมเอาสีมาสวยขอยืมสีกับลูกตาลแต่ลูกตาลก็บอกว่าสีนี้ของใครของมันสิไม่มีก็หาเองไม่ให้ยืมหรอก แล้วลูกตาลก็ระบายสีต่อไปจนเสร็จ พอตาลเรียนจนได้เวลาพักเที่ยงแล้วตาลก็ไปนั่งกินขนมที่คุณแม่ซื้อให้แล้วก็นั่งที่น้ำที่คุณแม่ซื้อมาให้ พอเวลาปากกามาขอก็กินด้วยตาลก็บอกว่าไม่ได้หรอก ตาลตอบไปอีกว่าของใครของมันสิไปจะนั่งกินต่ออร่อยดีมากๆเลยนะคะ พอเวลาตาลเลิกเรียนแก้วน้ำก็มาขอยืมเงินของตาล ตาลก็ไม่ให้ยืมแก้วน้ำบอกตาลเราขอยืมเงินหน่อยสิตาล ตาลบอกว่าไม่ได้หรอกเงินหายากเงินไปดีกว่ากลับบ้านและคุณแม่มารับไปแล้วไปดีกว่า
พอเวลาตอนเช้าได้เวลาไปโรงเรียน ลูกตาลก็ตื่นสาย ทำให้ลูกตาลลืมสิ่งของทั้งเงินทั้งสมุดปากกาจึงทำให้พอเวลาไปโรงเรียนไม่ค่อยมีอุปกรณ์ใช้ พอถึงโรงเรียนลูกตาลก็ไม่กล้าขอยืมของใครเลย แต่ว่าพอแก้วน้ำเห็นก็เลยบอกว่าจะช่วยตาลเราให้ยืมปากกานะ
ขอบใจ มากนะแก้วน้ำไม่เป็นไร หรอกนะคะ หลังจากนั้นพอเวลาพักเที่ยง ลูกตาลก็ไม่มีอะไร กินเพราะว่าลูกตาลลืมเอากระเป๋า เงินมาโรงเรียนลูกตา เรียนแต่ว่าพอเวลาปากกาเห็น เอา ก็เอาขนมมา แบ่งให้กินลูกตาลผู้บอก ปากกาว่า บอกว่า เราขอบคุณเธอมากมากเลยนะปากกาผู้ บอกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เราเต็มใจขอบคุณนะ จ๊ะ หลังจากนั้นลูกตาลละอายใจมากพอเพื่อนขอยืมอะไรก็ให้ยืมและก็บอกว่าเราขอโทษเพื่อนๆก็ให้อภัยลูกตาลก็บอกว่าขอบคุณนะเพื่อนๆ เพื่อนตอบว่าไม่เป็นไร จ้ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควร จะแบ่งปันเพื่อนเพื่อน เมื่อเพื่อนเดือดร้อน ควรจะเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน นิทาน จบบริบูรณ์ นิทาน ลูกตาลธนัชพร นิทานเรื่องนี้เราแต่งเองนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งจริงๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้อง